ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีมังกรคือดาวเสาร์ครับการที่ดาวเสาร์ของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองแบบนี้เรียกได้ว่าคุณมีจุดของความมั่นคงอยู่มีจุดของความเข้มแข็งอยู่แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีอยู่นั่นเองครับแต่อิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวศุกร์เข้ามาเบียดเบียนอังคารเข้ามาเบียดเบียนแบบนี้เรียกว่าศุกร์กับเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูกันอังคารกับเสาร์นะครับก็เป็นดาวคู่แตกหักกันครับจึงทำให้ในช่วงของเดือนมีนาคมอาจจะมีจุดของการอึดอัดใจบ้างมีจุดของการติดขัดใจบ้างหรือมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นได้บ้างนั่นเองครับจากอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูที่เข้ามาเบียดเบียนกับดาวเสาร์ของคุณนั่นเองครับทำให้ในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดใจไม่ค่อยได้ดั่งใจหรือมีเรื่องไข้ปะทะคารมกับศัตรูหรือนะครับมีรูปแบบของชีวิตที่มันอาจจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ในเดือนนี้นั่นเองครับและนอกจากนั้นอิทธิพลของดาวอังคารที่กุมลัคนาของชาวราศีมังกรในช่วงเวลานี้นะครับจะส่งผลด้านบวกให้กับคุณก็คือจะทำให้คุณรู้สึกแข็งแรงขึ้นเข้มแข็งขึ้นหรือว่านะครับในช่วงเวลานี้คุณก็จะมีไฟในการพร้อมต่อสู้และก็พร้อมฝ่าฟันถึงความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวอังคารนะครับที่กุมลักษ์เขาถือว่าเป็นดาวแห่งขยันขันแข็งนะครับและยังนอกจากนั้นครับดาวศุกร์ที่กุมลัคนาของคุณด้วยศุกร์มาจากกรรมะการงานการงานอยู่กับตัวเท่ากับว่าจิตใจของชาวราศีมังกรก็ฝักใฝ่ถึงความสำเร็จด้านการงานอยู่นั่นเองครับจึงทำให้นะครับในเดือนมีนาคมนี้ค่อนข้างที่จะทำให้ชาวราศีมังกรมีไฟในการขับเคลื่อนชีวิตเป็นอย่างดีแต่นั่นแหละครับอย่างที่บอกว่าอุปสรรคก็เกิดขึ้นมีเรื่องราวให้คุณต้องคิดมีเรื่องราวให้คุณเครียดหรือว่ามีอุปสรรคการแข่งขันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆเช่นเดียวกันเพราะว่าดาวสองดวงนี้ก็ถือว่าเป็นคู่ศัตรูกับดาวเสาร์นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีมังกรกันนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมังกรคือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์มากุมลัคนาของคุณนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าคุณจะมีจิตใจในการฝักใฝ่เกี่ยวกับความสำเร็จเป็นอย่างดีเกี่ยวกับการงานช่วงเวลานี้คุณจะอดทนและก็ขยันเป็นพิเศษนะครับถึงแม้ว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาคุณก็พร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะฝ่าฟันกับมันแต่ก็ต้องบอกว่าการงานของคุณนะครับก็ยังเจอเรื่องราวของการเบียดเบียนเรียกว่าการงานยังมีอุปสรรคอยู่มากมายเลยทีเดียวให้คุณต้องแก้ไขให้คุณต้องฝ่าฟันแล้วก็ต้องเจออุปสรรคในการที่จะเจอคู่แข่งขันอย่างเยอะแยะมากมายเพราะอิทธิพลของการที่อย่างที่บอกว่าศุกร์กับเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูเมื่อมาอยู่ร่วมกันก่อเหตุหรือรูปแบบของศัตรูเข้าห้ำหั่นกันนั่นหมายความว่าครับเจอศัตรูเข้ามาเบียดเบียนเจอศัตรูเข้ามาแย่งชิงเกี่ยวกับธุรกิจของคุณหรือถ้าเกิดใครทำงานประจำอยู่ก็อาจจะมีรูปแบบของการอิจฉาริษยาภายในองค์กรเกิดขึ้นมีการนินทากล่าวร้ายกันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับเพราะมันจะเป็นลักษณะของงานที่คุณจะต้องคิดเยอะคิดมากนะครับแต่สุดท้ายก็ยังเชื่อว่าเอาอยู่แหละครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ของคุณยังมีความแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งเรียกว่า ทุกๆ อุปสรรคคุณก็จะสามารถฝ่าฟันมันผ่านพ้นไปได้นั่นเองครับซึ่งจุดที่ดีอีกจุดหนึ่งก็คือการที่ดาวอังคารมาประกบคู่กันกับดาวศุกร์นะครับเพราะว่าอังคารเองมาจากภพลาภะนะครับอังคารที่มาจากภพลาภะเมื่อมาอยู่คู่กันกับดาวกัมมะหรือการงานถ้าเกิดว่าคุณมีจุดของการได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลการงานของคุณก็จะมีโอกาสได้รับการสนับสนุน support จากคนรอบข้างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุณจะเจออิทธิพลของการถูกเบียดเบียนแต่ก็จะมีอีกกลุ่มคนนึงนะครับหรือว่าจะมีรูปแบบอะไรสักอย่างที่จะช่วย support ให้กับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้คุณสามารถฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณให้ผ่านพ้นไปได้นะครับเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวอังคารก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันเมื่อมาอยู่ร่วมเรือนกันแบบนี้ก็ส่งผลด้านบวกส่งผลด้านเดียวให้กันและกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวล่ะครับจึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ของชาวราศีมังกรนั้นนะครับสำหรับด้านการงานของคุณก็ถือว่าเป็นการงานที่เหนื่อยเป็นการงานที่หนักต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันต้องแย่งชิงนะครับมีรูปแบบของชีวิตที่ต้องแข่งขันนะครับมากมายรวมถึงในเรื่องราวให้คุณต้องทุกข์ใจอะไรต่างๆในเรื่องราวของความสัมพันธ์กับผู้คนด้วยนะครับที่ค่อนข้างอึดอัดใจอย่างเต็มที่เลยทีเดียวแต่สุดท้ายก็เชื่อว่านะครับคุณก็สามารถฝ่าฟันไปได้จากอุปสรรคต่างๆนะครับเพราะอย่างที่บอกแหละครับว่าตัวดาวเสาร์เองก็แข็งแรงดาวเสาร์คือเจ้าเรือนตัวตนของคุณขณะที่ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณก็เจอได้รับการ support จากดาวอังคารที่มาสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้ทุกๆอุปสรรคสามารถแก้ไขปัญหาไปได้และในเดือนนี้ของคุณก็ถือว่าคุณมีไฟในการขับเคลื่อนชีวิตเป็นอย่างดีอังคารกุมรักความอดทนความขยันเป็นที่ตั้งเลยทีเดียวครับทำให้ทุกๆอุปสรรคเข้ามาคุณก็ไม่ท้อคุณก็ไม่ถอยและในที่สุดแล้วคุณก็ฝ่าฟันมันไปได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับสำหรับในเดือนมีนาคมนี้ในเรื่องการงานของคุณครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับต้องบอกว่าจังหวะที่ดีที่สุดในสิ่งที่คุณรอคอยนะครับมาถึงแล้วสักทีนะครับหลังจากวันที่30มีนาคมเวลา 02:24 น.เพราะว่านี่คือจังหวะนะครับในเรื่องการเงินของคุณที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งที่เรียกว่าเงินของคุณที่ต่ำต้อยด้อยค่านั่นเองครับเพราะว่าหลังจากวันที่30มีนาคมเวลา 02:24 น.ราหูของคุณจะยกจากเรือนของพฤษภเข้าไปสู่ในเรือนของราศีเมษหลุดจากความเป็นนิจนะครับตำแหน่งที่อ่อนแอและก็ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคหรือตำแหน่งที่มีความโชคดีเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าครับการเงินคุณจะสะพัดเกิดขึ้นการเงินของคุณที่รู้สึกว่านะครับทำอะไรก็รู้สึกได้เงินก้อนใหญ่ยากเหลือเกินหรือมีอุปสรรคปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเงินคาดหวังเงินก้อนใหญ่ก็ได้เงินแค่เล็กๆน้อยๆโดนทอนหั่นทอนลงมาอยู่ตลอดเวลานะครับตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งที่ผ่านมาชาวราศีมังกรครับเจออิทธิพลเหล่านี้จากการที่ราหูอ่อนแอ จากการที่ราหูเป็นนิจนั่นเองครับส่งผลทำให้ชาวราศีมังกรการเงินมีปัญหาเกิดขึ้นหรือการเงินควรจะได้มากกว่านี้แต่ถูกเบียดเบียนถูกเบียดบังนะครับให้มันลดน้อยถอยลงไปนั่นเองครับแต่หลังจากวันที่30อย่างที่บอกว่าอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปสักที1ปีครึ่งของคุณที่รอคอยอยู่หลุดไปแล้วนะครับฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าในเดือนมีนาคมนี้โดยเฉพาะหลังจากวันที่30มีนาเป็นต้นไปสิ่งดีๆก่อตัวขึ้นมาให้ชาวราศีมังกรได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเกี่ยวกับการเงินครับคุณจะมีไอเดียในการหาเงินช่องทางใหม่ๆคุณจะมีเกณฑ์การได้ทรัพย์สินใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นบ้านจะเป็นรถก็แล้วแต่นะครับจะมีโอกาสเหล่านั้นเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากในช่วง30มีนาคมเป็นต้นไปฉะนั้นเรียกได้ว่าการเงินของคุณต้องมากพอทำให้คุณรู้สึกอยากจะมีสินทรัพย์เกิดขึ้นนั่นเองครับจึงทำให้นะครับชาวราศีมังกรนะครับเรียกได้ว่าในเดือนมีนาคมนี้มีโอกาสมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วนะครับในช่วงปลายเดือนส่วนในช่วงของจังหวะที่จะถึงสิ้นเดือนคือวันที่30นะครับคุณก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงครับเพราะว่าอิทธิพลของการที่เรียกว่าดวงดาวยังติดตำแหน่งนิดอยู่และก็อาจจะต้องโดนถีบส่งนิดนึงก่อนการส่งท้ายครับฉะนั้นคุณอาจจะต้องเจอภาวะอึดอัดกดดันเกี่ยวกับการเงินอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนั่นแหละครับเพราะว่าอิทธิพลของอาทิตย์ที่เข้ามาอยู่ตรงนี้อาทิตย์มาจากเรือนมรณะเมื่อเข้ามาอยู่การเงินเรียกได้ว่าการเงินมีจุดรายจ่ายเยอะเลยทีเดียวครับพฤหัสนะครับติดจากสหชาติแต่ก็ยังติดวินาศมาอีกด้วยเรียกได้ว่าวินาศมาอยู่การเงินมรณะมาอยู่การเงินเท่ากับว่าคุณก็มีจุดของการที่จะมีรายจ่ายในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดหรือนะครับในสิ่งที่คุณไม่ได้เตรียมวางแผนไว้ก่อนได้สูงเลยทีเดียวครับฉะนั้นรายจ่ายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วพอสิ้นเดือนนะครับก็จะมีสิ่งดีๆอย่างที่บอกไปเกี่ยวกับราหูหรือดาวใหญ่ของคุณด้านการเงินนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับรอนิดนึงครับในเดือนนี้นะครับอาจจะดูหนืดๆอาจจะดูติดขัดตลอดทั้งเดือนแต่พอสิ้นเดือนแล้วสิ่งดีๆก็เตรียมรับให้คุณได้เห็นนะครับมันจะมีรูปแบบอย่างน้อยๆมันก็จะมีข่าวดีอะไรสักอย่างให้ชาวราศีมังกรได้พบเจอเกิดขึ้นแหละครับในช่วงสิ้นเดือนนี้ต่อมานะครับมาดูความรักของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีมังกรคือดาวศุกร์ครับการที่ดาวศุกร์ของคุณกุมลัคนาของคุณอยู่แบบนี้เรียกได้ว่านะครับมันจะมีรูปแบบของชีวิตที่คุณจะได้พบเจอกับความสุขความบริบูรณ์เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับความรักแต่ความรักที่เกิดขึ้นนะครับมักจะปนทุกข์เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนของเสาเสาเบียดเบียนกันอยู่ส่งผลทำให้ความรักของคุณนะครับแม้จะมีความสุขแต่มันก็จะเป็นความสุขแบบเครียดทุกข์นะครับสลับกันไปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเกี่ยวกับในเรื่องความรักในการพัฒนาความสัมพันธ์ต่างๆแต่มันก็จะมีความเครียดหรือความทุกข์อะไรที่ซ่อนเร้นคุณอยู่เรียกได้ว่าคู่รักของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับแต่อย่างน้อยๆแหละครับอิทธิพลของการที่ดาวศุกร์ก็ยังอยู่คู่กันกับดาวอังคารก็ยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเป็นดาวคู่เสน่ห์6กับ3อยู่ร่วมกันกุลลัคนาแบบนี้คุณมีเสน่ห์เป็นอย่างดีเลยล่ะครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้คุณเนื้อหอมครับจะไปไหน ก็ได้รับความนิยมชมชอบฉะนั้นใครที่ยังโสดอยู่ก็จะมีโอกาสสละโสดได้เลยนะครับใครที่ยังโสดอยู่ก็จะมีโอกาสสิ่งดีๆที่จะส่งผลให้คุณมีรูปแบบของวิถีชีวิตที่จะคิดจะคบกับหากับใครก็มักจะสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้คุณมีเสน่ห์เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับในการดึงดูดความรักเข้ามาหาคุณนะครับส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้ก็อาจจะตึงๆกันไปเครียดๆกันไปหน่อยนะครับแต่มันก็ยังมีความรักที่นะครับสลับกันไปอยู่ดีแหละครับคือเรียกว่าช่วงเวลานี้คุณก็จะมีโอกาสในการที่จะสร้างความสุขระหว่างคุณกับคู่รักเกิดขึ้นจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ที่แนบแน่นแน่นแฟ้นมากขึ้นเกี่ยวกับคนรักนั่นเองครับแต่ก็จะมีเรื่องทุกข์ๆตามมาเรื่องให้กังวลใจเกี่ยวกับความรักตามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นความรักก็ถือว่าสุขปนทุกข์กันไปล่ะครับในเดือนมีนาคมนี้และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคมนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนมีนาคมนี้ถือว่านะครับจะเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับโดยเฉพาะในช่วงของสิ้นเดือนนะครับมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นแล้วเมื่อราหูหลุดพ้นสักทีในรูปแบบการเงินที่คุณเฝ้ารอมาแสนยาวนานนะครับ1 ปีครึ่งที่คุณถูกเบียดเบียนด้านการเงินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าพอราหูหลุดจากตำแหน่งที่พ้นจากความเป็นนิจแล้วแข็งแรงกลับมาอีกครั้งความมั่นคงด้านการเงินของชาวราศีมังกรได้ก่อตัวเกิดขึ้นอีกครั้งนั่นเองครับนะครับฉะนั้นการงานของคุณก็เริ่มดีขึ้นการเงินของคุณก็เริ่มดีขึ้นนะครับในสิ้นเดือนความรักก็ว่ากันไปครับมีสุขปนทุกข์กันนะครับอย่างน้อยมันก็มีความสุขให้คุณได้เห็นแหละครับนะครับแม้ว่าจะมีความทุกข์เกิดขึ้นได้บ้างก็ตามนะครับสรุปแล้วนะครับในเดือนมีนาคมนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะช่วงของปลายเดือนจะมีโอกาสดีๆให้คุณได้เริ่มต้นเป็นจุดสตาร์ทที่สำคัญนะครับในความสำเร็จโดยเฉพาะด้านการเงินของชาวราศีมังกรนั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็ง กุมหรือโยคหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่ 3 คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ